สบายดีพี่น้องออกไปสุเฟอร์สกอนโล่ไฮโลน้ายันแหลงพี่น้องเพราเขาสูงอยูด่ดิพูดนะยืนคันเทานะได้นี่พี่น้องเขายังเขาเจ้าพูดนะโอ้หทวมหัวเลยกระจอบดดับฟ้าไข่านาพี่น้องเลยทวมถอกเขาตัวนี้มันสูงแท้ บรรยากาศนามแดงการทีเย็นไปนี้อากาศดีดีพี่นอ้องพุกนะ่ะเขาเออสูงเลยดิเขาจะเอาได้นีๆๆ่พี่นอ้องตอกฝ้าตอดปวงเขาเขาดอกคำดอกคำขาวเพื่องที่ว่า ข้าพเจ้าได้คัดแนวผ่านไปสามปีนี่เลยเป็นดอกคำข่าวตัวนี้นะสูงยังดีสินะเพราะตัวรูปหัวเลยโอ้ยอยังวะโอ้ยยังวะนี่คือปมาสูงเลยเขาเจาะเขาโบเมนพสินะเลยหวงดำดำดำเขาอยังวะดอกคำ ดอกคัมปีตเปนต็นดอกคําับเตียตัวนัวดอกคำขาวพี่เนาะถูงให้เลี้ยงน้ำกรมี่เลยพี่เนาะกลมนำนากรมี่ยากาศค่ะคดีพี่เนาะง,ง้ามแร่กนิลมัหนด้ยหนึ่งอากาศเย็ยนดี ตัวนี้ฟ้าโบสูงเลยดิสูงที่สุดสองสามห้เคือว่าสูงแต่ว่าฝากพี่ตอนน้องคือ,อ,อก็เอาี่น้องฝากก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามไปก็ออี่น้องพบก,กันใหม่นในคลิปต่อไป